โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระมหากรุณาพระราชทานเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับปวงชนชาวไทยโครงการแรกนั้นเกิดขึ้นเมื่อ 60 ปีก่อนที่บ้านห้วยมงคล และเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและเทิดพระเกียรติในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา 85 พรรษาและเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 60 ปีถนนห้วยมงคลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ร่วมกับสำนักงานวัดห้วยมงคลได้ร่วมใจกันจัดงานห้วยมงคลถนนของพ่อครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 2 ถึง 10 ธันวาคมนี้ กิจกรรมสำคัญภายในงานคือการเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติในวันที่ 2 ธันวาคมและตักบาตรพระสงฆ์ในวันที่ 4 ธันวาคม คุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 081-858-6661 และ 081-858-6663 ขอเชิญร่วมงานห้วยมงคลถนนของพ่อครั้งที่ 1 ณ วัดห้วยมงคล